ตึกแล้วตึกแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว <laughs> เห็นยอขาว สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาน้ำกันครับผมนะครับ วันนี้เอา7 ศอก2เส้นเครื่อง N20 ลงมามองนี่พี่น้อง
น้ำไหลแรง
น้ำไหลแห้งครับจะสิลงได้บ่ได้พี่น้องทางมัน ขาด
นู่นขาดห่วงเบลอเลย
ปีที่แล้วยังยกฟังมันได้ครับแต่ว่ามันเขาบ่ได้ท่านมันขาดด้วยกันครับขาดเป็นช่วงๆด้วยกันพี่น้อง ครับเดี๋ยวมาลงเบิ่งมองนี้กันครับเนี่ย
ไปลองดู
อ่านบ่มาน
มีปลาโดดอยู่เด้อล่ะ
มันตื่นพี่น้อง
โอ้น เออหลายตัวอยู่ เอาขูมดขูมด <laughs> เขย่า
ปลาสอยพี่น้อง
<laughs> โอ้ยลวงแล้ว เอาเขย่าเลยเขย่าเลย
มันบ่ได้ออกมายกรถ พังพี่น้อง รถมอไซค์พังครับ บ่ได้ออกมายก เอาไปซ่อมกำลังแล้ว
ว่ายอไหล เอาติดเสย
ปลามันอยู่นี่
<laughs> วางแอบได้ไหมไม่ต้องเอาลงไปข้างกลางอ่ะ เออล่วงไปแล้ว เออวางข้างนั้นอ่ะ ให้มันตั้งอยู่ได้เออนั่นน่ะไม่ต้อง มันโดนแล้ว เหลือตัวเดียว นู่น นั่น เออดักไว้กันดักไว้ <laughs> เออน่ะดักไว้ <laughs> ต้องเล่นอย่างนั้น <laughs>
ลงอยู่ว่าในปลาพี่น้องคิดว่า
ดักเอา
แห้งแห้ง
น้ำมันแรงอ่ะ กดไว้กดไว้ล้างไว้ล้างไว้เออนั่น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 โดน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  ไปหมด <laughs> ไปหมด
เหนื่อยพี่น้อง ปีกายยังไม่ยกต้นตาลเลยพี่น้อง
ต้นตาลนี่ไหม
แต่ปีนี้ มานำมารอบล่าสุดเนี่ยคือมันแห้งเลยครับผม
มาเฉาะมันถึงนี่เลย โอ้ระวัง โอ้โดนแล้วโดนแล้ว ทันบ่ทันบ่โอ้ยโอ้ยเอวเอวมางี้หันหันหัน หันขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบน ขึ้นบน ขึ้นบนขึ้นบนเลย โอ้ย ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีกอีกดิอีกดิหันมาหันยอมมาทางนี้ เอองั้น ระวังระวังระวังรุดรุดรุดดึงอ่ะ รุดแล้ว เก็บเอา หงายยอเลย หงายยอเก็บปลากัน คึบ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 
ปลาขาวพี่น้อง
นี่ปลาขาวล้วนๆ
เป็นปลาขาวปลานี้นะครับ
เก็บ
เก็บปลากันครับผม โดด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 
โดดแล้ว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 เร็วเร็ว
เดี๋ยวเนี่ย
ว้าว
โอ้ยทะลุ
หัวเสียบอะ โอ้ยล่วงหมดแล้ว
ร่วงพี่น้องเลย
ตัวมันหน่อยไหม
น้อย
ตัวมันน้อยอ่ะ
ต้องใส่2 เส้นนะครับอันนี้มัน2 เส้นครึ่ง เก็บเอาหัวเสียบไปทอดครับ
โอ้ย ล่วง
รุ่นแห้งกับอะไรพี่น้อง
เอาล่วง
ดู
โอ้เบา โดนแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้ล่วงหมด <laughs> โอ้ยล่วงหมด เอามาเหลือ
เนี่ย
ตัวปลาขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวเรา โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว เอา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 
โอ้ย
โอ้ย หมด หลวงหมด
ไปเรื่องหัวเสียพี่น้องเลย
<laughs> เอาลวงอีกแล้ว
ไงอีก
เอออย่างนั้น เอาลวงแล้ว เอาลวงหมด <laughs> ให้เหลือสักตัว โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
ปีแห้งกับบ่ได้ครับผม
ทิ้งแห้งก็ลวงหมดเลยเนี่ย หมุนเนี่ยหมุนที่ขาหมุนไปนู่นได้ไหม อย่าเขย่าอย่าเขย่า
ตัวที่เหลือ นี่มันย่อเจ็ดศอก
แต่ศอกวางไม่ได้หรอกน้ำไหล
เจ็ดศอกว่างบ่ได้พี่น้อง
ๆน้ำมันแรง
แรงนะมันแรง จะใส่หัวแข็งเอาโลด รอบก็ติดแล้วรอบก็บ่ติดพี่น้องเลย จอบเอาสิละ
มาเป็นทีที
มันโดดจังสิติดครับผม
โดดแล้วโดดแล้ว นั่นมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รุ่นปลาติดแล้วยังรุ่นอยู่ว่าสิเฮียบ่เฮีย
<laughs> มันจะยังอยู่ไหม เอ้าอย่าเขย่า
เนี่ยครับ
เขย่าล่วงหมดแหละ รู้ว่าหมด
เลี้ยงปลากับนกกาน้ำพี่น้อง
<laughs> ขายอกระดกเลย <laughs> น้ำแรง มีมาอยู่
อื
โอ้
ม
เอาที่ตักปลาล่ะ ที่ตักปลาเธออยู่ไหน
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่เลยที่ตักปลาไม่เอามา
ลองเบิ่งนะครับมัน หกคืออยู่เนี่ย
มันต้องเอามีดฟัน เพราะฟันบันไดมันอยู่ข้างล่าง
น้ำท่วมหัวกว่านี้เนี่ย
ท่วมแล้วมีดหลอดยอเลยอะ
มีหลอดย่อพี่น้องเลย อุ้ยลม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 
มันต้องมีตะขอเกาะงี้เนาะ ถนัดไปแล้วนะ <laughs> ฮึบ
เอ้ยตัวจิตทนพี่น้องได้ค้างงัดบ่
โดดไปแล้ว
ไปแล้วโดดไปแล้วหมด
เหลือปะ ไว้ เหลือแต่ปลายกาไว้ให้ มันมาเป็นทีๆอยู่นะป่า นั่นน่ะ6ตัว ติดยัง
ติดไหม
ปลาติดบ่มาแล้ว ตัวหนึ่ง <laughs> คิดว่าหลายตัว ตัวหนึ่ง
น่าเป็นที่ขี้ของ ติดเป็นไง
มาแล้วอุ้ยหลายตัวอยู่โอ้ยฝูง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  <laughs> โอ้ยตัวโต
โอ้ยตรงรุ่นนี้ครับ มีตัวงาม ตัวสิพ่อ งานจนปวดแอวเบิด
<laughs> ยืนยากด้วยอ่ะ ยืนยาก เออ
ฟูอีกบ่พี่น้อง
โดดแล้ว
โดดแล้วโดด
มีอยู่มีอยู่ เอ้า เจอรูเหรอ <laughs> เจอรูเจอรู เอาตักตัก
อีกาพี่น้องบอกว่าปลาอีกาหินครับ โอ้ย
ปลาอีกาไม่เอา
ผมบ่ กินกันนะครับมันตัวน้อย ตัวใหญ่ผมเอาอยู่
ใช่ ไปยัง เออ
โดดบ่จ๊ะ โดดบ่โดด
หยอตึกกันอะตึกแล้ว <laughs> หยอมันตึกอยู่
โดด แล้ ว
เอาเฮียเบิด
อีกา
อีกาใหญ่กว่าปลาสร้อยอีกอะ
นี่ก็ใส่พี่น้องนะ อ่ะพอเดี๋ยวเป็นพอเป็นฟูนะฮะ อีกาอีกา อยู่ไปตรงเกงไปลองยืนยากขนาด
เราทำที่ยืน เสียบไม้ เสียบแล้วก็ไม้มาพาดพาด
โดดพี่น้องโดดบ่โดดอื้อขายอคือสั้นคักแท้
อุ้ยมาแล้ว
ทำไมบ่ โอ้
โอ
ย้
ย
กาพี่น้องเอ้ย
อีกา สามตัวหลายสายอยู่
ตึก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 
คิดว่าป่าเป็นฝูงอะ
โอ้ยไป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 
คิดว่ามาฝูงใหญ่แล้วขายอซานาลิกไง หลงดีใจ
ขาย่อมันสั้น
<laughs>
มันแตกส่วนนะ
เออก็ว่าทำไมมันไม่โดดสักที
กา
ขึ้นมาดับปี
โดดโดด
จึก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 มาแล้วเป็นฝูง อุ้ยล้มล้ม ฮึบ
โอ้ยปวดไปแค่
ดึงขึ้นมาได้ก็ดีนะกิ่งนั้นน่ะ ตึกแล้วตึกแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้ว <laughs> เห็นยอขาวจึกจึกอยู่
ตกปรากฏมันไม่ได้ป้ายกยอ ลองดูลองดูเผื่อมันติด ป่าแล้วมันตกปรากฏกัน
เราบอกมาครั้งแรกเลย อึบเอ้ยติดอึบ มันติดขานี่ สองตัว โอ้ยลม
ลมพี่น้อง
ลมแรงมาก โอ้ ลงเลย
มาอีก
มาเป็นทีที ไหนบ่ฟุ้ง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  ฟุ้งจะฟุ้ง
จะเป็น ข้างนอก
มันติดที่โคนู่น
มีบ่ ยุบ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 
นี่โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้วมาแล้ว
เกือบเกือบเกือบ
อย่าเขย่าแรงล่วง <laughs> เขย่าแรงไม่ได้
ปลากระจก ปลากระดานเนาะ
<laughs>
ทอดแซ่บเลยครับปลากระดาน
โดดไหม โดดไหม
บ่มี
มีข้างล่าง <laughs> มี3ตัว
มาไหม
มาแล้วมาแล้ว เอาโดดทะลุไปอีก
รุ
ยังได้อยู่
<laughs> ตายก็บ่ค่อยกินที่
ตกเบ็ดก็ไม่ค่อยกิน <laughs> เอ้า โอ้ ไม่เอาถุงปลามาเสียบทางนี้ ปลาขยงมาแล้ว โดดแล้วหนึ่งสองโอ้ รอตั้งนาน <laughs> คนยกกัน40
ก็สิหมด
เมตรแรงมันน้ำลึก
น้ำเถิดหน่อย
เอาฮึบ
โอ้ยติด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  บ่เอาก็แย่งหน่อยมันนี่ ได้
หน่อยจัด
ปลาสอยอย่างเดียว
ต้องรุ่นที่ตกเบ็ดเมื่อวานนะ
มีบ่มี
มีกามาแล้วหนึ่ง มี เอ้าหลายตัวอยู่ โอ้ลม เอาเด้งไปอีก
ตัวใหญ่อยู่ดิพี่น้อง
<laughs>
โอ้ปลาหมู
มี
กำลังเต็ม
โอ้นู่น <laughs> ตัวว่าปลาหมูอยู่ไหน นู่นปลาหมูสีฟ้า หมูน้อยหมูน้อย
มา
วางก่อนวางก่อน
วางได้บ่
เออพึบ เอาระวัง วางได้ปะ ปิ้ว
โอ้ย
อะไรช่างมัน <laughs> วางไปแล้ว ลมอยากแรงอ่ะ
โดดบ่โดดตึกบ่ตึก
โอ้มีอยู่คิดว่าไม่มี
โตครับโตก็โอเคพี่น้อง
<laughs> ดีกว่าติด
นี่ก็บ่ติดหายากพี่น้องปลาน้ำมารอบนี้ครับผม
ปลาไปกับน้ำหมดปะไม่รู้
ไปฟ้องได้กันเงียบเหมือนกันครับ
มีแต่คนบ่น <laughs> ยี่หูนั่นแหละเออเนี่ยรู้แล้ว ว้าวมีปลาด้วย
โอ้
<laughs> อ้าวหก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 
โห
หก <laughs> เออติดงาใหม่ไหมเอาลวงไปอีก
เป็นไงพี่น้องปลา
วางไม่ดีลมพัดอ่ะ มันเลยลงหม่องไม่ได้
งานใหม่อยู่แต่โดนมันยังมาติดอยู่
โดดแล้ว
โดดแล้ว โอ้
อุ้ยเอาไปอีก
ยโดดไปอีกเนาะ เหมือนแห้งอะอย่ามันติดต่อนะ
<laughs> ยังจะโดดไปอีก
ตามประตู
นี่ตัวนึง
ไปกับเบิร์ดแห้งแล้วกัน มันเลิก
หรือพอยืนยากอ่ะ คนยืนยกยาก โดดแล้วหนึ่ง แล้วก็หนึ่ง <laughs> มาตัวเดียวพาเพื่อนพาฝูงมาก็ได้
ตามหน่อย ลงไปอีก
อืม
ลงไปยกไง ผลงานวันนี้พี่น้อง มันแห้งครับผม งานจนปวดแอว
<laughs> มาเมิด <laughs> เอา เปลี่ยนเลย
ปลาสอย ปลาขาวมันตรงรุ่นนี้พี่น้องยังมวนครับแต่นี่ก็มันก็
ใช่
เป็นรุ่นนี้ลาย
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็กๆนะครับพี่น้องรุ่นทอดแซ่บครับรุ่นนี้
ๆอืม
นะครับก็พอได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นรุ่นกันต่อครับจังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม